สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนายูแล้วก็ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะ การที่คนนะคะ หรือองค์กรหลายๆองค์กร ที่เป็นองค์กรต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เรานี้แหละค่ะ ได้ออกมาชักชวนหรือก็ชี้นำหรือออกไปทำกิจกรรม หรือเรียกว่าล่ารายชื่อที่จะไปร่างนะคะ ตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่แหละค่ะ โดยจะเอาประมาณ 50,000 หรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือไปดูข่าวมาเนาะนะคะ บอกว่าอยากจะตั้งสสรโดยการนะคะ คนที่ถูกเลือกมาจากประชาชนนี่แหละค่ะ ก็คือพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นคนร่างสสรนะคะ ก็คืออยู่ใน คือเป็นถูกเลือกมาในการที่จะตั้งสสรนี่แหละค่ะ ก็คือจะมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่แหละค่ะ ก็คือจะมีพรรคก้าวไกลแล้วก็มีพรรคของเพื่อไทยนี่แหละค่ะนะคะ ที่จะมาเป็นตัวนำที่จะเป็นคนร่างกฎหมายฉบับใหม่ทั้งหมดนะคะ ที่จะมีการฉีกรัฐธรรมนูญปี 60 นี้แหละค่ะ โดยการเสนอว่าจะต้องนะคะล่ารายชื่อให้ได้ประมาณเท่านี้เท่านี้เพื่อจะเสนอไปให้นะคะ ตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้นนี้แหละค่ะ คือไม่เอาแล้วฉบับเก่า 2560 นะ อย่าลืมนะคะ คนไทยเราทุกคน รัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยนะคะ ก็คือลงมติจากประชาชนเห็นชอบแล้วว่าเป็นกฎหมายที่คนไทยเราใช้มาก็ 6 ปีมาแล้วใช่ไหมคะ คือใช้มา 6 ปีแล้ว แล้วก็มีการสร้างวาทกรรมเกิดขึ้นว่าเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการ ถามคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ เผด็จการที่คุณพูดถึงนะ่ะก็คงหมายถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมคะทุกคนหรือนะคะรัฐบาลในชุดนั้นแหละค่ะนะคะ ก็คือทุกรัฐมนตรีที่อยู่ในรัฐบาลชุดนั้นแหละที่เขาพูดถึงกันนะคะ บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการ ถ้าของเผด็จการนะคะ จริงอย่างที่เขาพูด เขาคงไม่เขียนกฎหมายมาเพื่อดักคนที่คิดจะโกงชาติบ้านเมืองหรอกค่ะ อย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขานะคะเขียนกำกับด้วยซ้ำเป็นข้อกฎหมายด้วยซ้ำว่าใครที่บริหารประเทศผิดพลาดเนี่ยติดคุก 15 ปีละใครที่คดโกงประชาชนคดโกงหรือไม่สุจริตเนี่ยคือทุจริตโกงกินนะคะ ประเทศชาติบ้านเมืองนี่แหละโกงทุกอย่างที่เข้ามาบริหารประเทศนั่นแหละค่ะหรือแก้กฎหมายเอื้อผลประโยชน์ให้กับตัวเองทำให้รัฐขาดทุนนี่แหละค่ะเป็นคดีความนะคะ ถูกฟ้องร้องแล้วนะคะ ยึดทรัพย์ติดคุกตลอดชีวิตแล้วก็ คดีความนะคะไม่มีวันหมดอายุสำหรับคนที่เข้ามาบริหารประเทศแล้วโกงกินประเทศเราเนี่ย มันเป็นเผด็จการตรงไหนถามคนไทยดู ถ้าเป็นเผด็จการเขาต้องเอากฎหมายเอื้อประโยชน์ให้เขาเหมือนใครบางคนหรือเปล่า แต่รัฐบาลชุดของลุงตู่นะคะ ที่ ตั้ง ขึ้นมาแล้วก็ให้คนที่ เข้ามามีส่วนร่วม ที่ร่างรัฐธรรมนูญน่ะมีตั้งมากมายหลายองค์กรเข้ามาร่วมกันนะคะ เขียนรัฐธรรมนูญปี 60 ขึ้นมา เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญ ปราบโกงคนที่จะมาโกงกินบ้านเมืองคนที่จะมาหาผลประโยชน์กับการเป็นนักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศนี้แหละค่ะ ก็มีการ ไม่ว่าคุณจะโกงอะไรทำอะไรเนี่ยนะคะจับได้แล้วคุณต้องใช้คืน คุณต้องติดคุกคดีความไม่มีวันหมดอายุ เนี่ย มันเป็นนะคะ ถ้าเขาจะเป็นเผด็จการเขาคงไม่ออกกฎหมายเพื่อให้ คนไทยเราได้มองเห็นว่ากฎหมายเนี้ยมันสำหรับคนที่ คิดจะมาบริหารประเทศ แบบโกงนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นกฎหมายที่ปราบโกงใครที่อยากจะมาโกงมากินมาบริหารประเทศแล้วกอบโกยเนี่ย มันจะทำไม่ได้แล้วไงเพราะมันมีอดีตโกงไปไม่รู้เท่าไหร่ โกงไปไม่รู้กี่ยก พอโกงเสร็จนะคะ ก็เอาสิ่งที่ตัวเองโกงไปนะคะเสวยสุขกันไม่ได้รับผลอะไรเห็นไหมคะ ออกนอกประเทศกัน เขาถึงมีข้อกฎหมายขึ้นมาไงคะว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 2560 เนี่ยมาปราบโกง ชัดๆเลย นักการเมืองถึงไม่ชอบไงคะ ไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ใครที่มาบริหารประเทศผิดพลาดก็ต้องติดคุก ใครที่มาโกงกินในรัฐบาลในชุดที่ตัวเองมาบริหารเนี่ย ก็ต้องมีคดีความ น่ะ ไม่หมดอายุด้วยซ้ำไปนะคะคือต่อให้คุณหนีไปอยู่นอกประเทศอายุคุณแก่อยากจะกลับมาประเทศไทยเนี่ยคุณก็ต้องมาติดคุกก่อนเพราะมันเป็นคดีความไม่มีวันสิ้นสุด คนเหล่านี้ถึงอยากจะแก้ไงคะถึงอยากจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา แล้วอีกอย่าง ถ้าร่างขึ้นมาแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าคนกลุ่มนี้ ไม่ต้องการสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าร่างขึ้นมาใหม่ คุณคิดหรือคนไทยเราทุกคนคิดหรือว่า เขาจะไม่ด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์เราลงไป เหมือนที่เขาเขียน 10 ข้อเรียกร้องของเขานั่นแหละค่ะ มีหรือนะคะ เขาจะยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา นอกจากเขาจะแก้ให้ต่ำลงต่ำลงตามที่เขาเสนอนั่นแหละ เพราะเขาไม่ต้องการไงคะ เขาต้องการ เป็นอย่างอื่น ให้คนไทยคิดให้ทัน สสรสอดไส้เหมือนที่ท่านสวสมชายนั่นแหละค่ะ ท่านออกมาชี้แจงหรือคุณหมอวรงค์ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อทุกๆท่านในคลิปนี้แล้วกันนะคะ เพราะเราไปฟังท่านมาจริงๆ ท่านก็ชี้ให้เห็นแล้วว่า นักการเมืองเหล่านี้ ต้องการอะไรสอดแทรกอะไรกับการที่จะตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับขึ้นมา เพื่อผลประโยชน์ของใคร คนไทยเราคิดให้ทันนะคะ คนไทยเราชอบหรือคนที่โกงคนอื่นเข้ามานะ อะไรที่ไม่ใช่ของของเรา อยากจะมาได้มาเป็นของของเราเนี่ย คนไทยชอบหรือคะ ขนาดเรานะคะ เห็นคนอื่นนะคะ ทำไม่ดีกับเราเรายังไม่ชอบ นะคะ แล้วทำไมเราจึงจะชอบคนที่จะเข้ามาโกง ทำอะไรเพื่อตัวเองมากกว่า จะทำให้กับคนไทยทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ให้คนไทยคิดแล้วกันเนาะนะคะ คลิปนี้ก็มาพูดมาชี้ให้เห็นว่า รัฐธรรมนูญปี 60 เป็นปี รัฐธรรมนูญที่ปราบคนที่จะเข้ามาโกงกินบ้านกินเมือง คนที่จะมาหาผลประโยชน์ในการมาเป็นรัฐบาลมาเป็นผู้นำประเทศของเรานี่แหละค่ะ มาอยู่ใน องค์การขององค์กรของนะคะ หน่วยงานรัฐเหล่านี้แหละค่ะนะคะ ก็ให้คนไทยนะคะ ดูเป็นตัวอย่างว่า ผ่านๆมามันมีการโกงกันมากเท่าไหร่แล้ว แล้วรัฐธรรมนูญนี้ก็ดีสุดแล้วค่ะ ปราบโกงได้ ข้อไหนที่มันนะคะไม่ดีเราสามารถแก้ไขได้ ไม่ใช่ยกเลิกทั้งฉบับ เพื่อเอาสิ่งที่ตัวเองต้องการเข้ามายัดเยียด ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันเป็นภัยต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราด้วยซ้ำไป ฝากคนไทยทุกคนนะคะ มาสนับสนุนมาเซฟนะคะล่ารายชื่อกันเลยค่ะ คนที่อยู่เมืองไทยนะ เอาให้ได้เป็นล้านเลยค่ะ มาแย้งกับขบวนการที่จะ ล่ารายชื่อแล้วร่างสสรเนี่ยไอ้ตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย เราคนไทยทุกคนปกป้องรัฐธรรมนูญปี 60เนี่ยค่ะ ช่วยกันร่างนะคะ ช่วยกันล่ารายชื่อนั่นแหละค่ะ เอาไปแย้งคนกลุ่มนี้ว่าเราต้องการ รัฐธรรมนูญปี 60นี่แหละค่ะ 2560 เพื่อปราบโกงนี่ค่ะ ต่อไป ให้เขารู้ว่าเราไม่ชอบคนโกง เราไม่ชอบคนหาผลประโยชน์ เราไม่ชอบคนที่จะชักใยให้คนอื่นเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ และก็กอบโกยทรัพยากรธรรมชาติของประเทศเรา แจกจ่ายให้คนอื่น ที่ไม่ใช่คนไทยภายในประเทศเรา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ